อืมอืมอืม อืมโอเคไม่ยังคืออะไรคืออะไรมาเอาคืออะไรสิอืมอืมฮึโอ้เดี๋ยวนะวันนี้เพิ่งเริ่มวันนี้หรอหรือว่ามันก็มีแล้วอ่ะเพิ่งเริ่มวันนี้อืมคอร์ด cleansing ไปกวาดล้างกันโอเคทุกคนเรามีใจจะ <laughs> จริงๆนะแปะใน Discord อวดไปแล้วรอบหนึ่งเราจะอวดกลาง stream ทีหนึ่งวนอยู่นี่
Understood. I am here to serve your will.
<laughs> The tides have whispered of your arrival.
เออ เกลียวคลื่นได้กระซิบถึงการมาถึงของคุณแล้ว จริงปะ <laughs> อืมชอบเสียงอังกฤษจังเฮ้ยเป็นอย่างญี่ปุ่นแล้วจะมีภาพ <laughs> จะมีหน้าเซเล่ลอยขึ้นมาแบบมันไม่ใช่เหรอ
Mm-hmm. How exquisite. Like a storm crashing into a still sea, stirring it to life with waves that reach for the sky.
ไม่รู้แต่รู้สึกว่า อันนี้ความเห็นส่วนตัวนะรู้สึกว่า cast ญี่ปุ่นของรีนาซิตาไม่ถูกจริตเท่าไหร่ <laughs> แบบมันน่าจะเป็นคนที่ อืม เหมาะกว่านี้ไหมไม่รู้แต่รู้สึกส่วนส่วนตัวไม่ถูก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  taste ตรงนั้นมากอยู่ตัวนาซิต้าภาษาญี่ปุ่น
Huh? Understood.
ยังบ่นอยู่ไม่ได้บ่น
I am here to serve your will.
<laughs>
อืม
The tides have whispered of your arrival.
เพิ่งได้มาเมื่อคืน คุณอากาศว่าจะกดสิบโลเพราะมันก็ได้เจ็ดสิบแล้วมั้งอืมเราก็เลยออกมาที่เจ็ดสิบพอดีเลยแบบเยี่ยม
Like a fierce undertow sweeping through the abyss,
คือถ้าหลุดเลยก็คือจะเก็บไว้ให้
causing the sea itself to tremble.
อาจจะเป็น คาเทเชียไม่ก็ตัวแพทหน้าสักตัวทำหยุดกดไหมก็ก็ไม่หยุด <laughs> เดี๋ยวแพทหน้าก็น่าจะกดดีแพทหน้าพิธานี้กับคูโคน่าใช่ไหมอืมมิดไนท์วิวน่าจะมีนี่ไงอันนี้ใช้อยู่ Energy จริงเหรอน่าสนใจอืมกับสกิล เอ ที เค ใช่ไหมอือฮึ <laughs> แต่นี้ไปก่อนแล้วกันเพราะว่าไม่มีของให้ยังกดอยู่อืมอืมเดี๋ยวนะต้องเปิดให้ดูใช่ไหมอันนี้มั้ยสิบสี่ป่ะอืมเปิดไปนิดเดียวอาจจะได้อาจจะไม่ได้แต่ตอนนี้ขึ้นว่ากดสองตู้สับกันอยู่อะแบบสับกันกด <laughs> สับกันกดอยู่นี่อยากได้ดาบให้คาเมเลียด้วยแต่ว่า <sighs> ไม่รู้อาจจะไม่ได้เลยก็ได้แผ่นนี้ยังมีครึ่งหลังเหลือใช่ปะตู้หลังเป็นตู้ชอคีปเปอร์หมดแล้วเหรอฟองเต้าหู้ของนั้นหมดแล้วนะฟองเต้าหู้เสียบมาของนั้นจบยำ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 จะหมดแล้วจริง <coughs> ครึ่งหลังมีชอคีปเปอร์ใช่ไหมเป็นตู้ที่มาตู้เดียวเลยแต่ก็หลายคนที่พลาดไปรอบแรกหรือแบบคนที่อยากเปิดเพิ่มก็ควรจะกดไปอ่ะถือว่าแอบตึงนะตัวดีรันก่อนขึ้นแพทสองโอ้ยแพทครบรอบไม่ใช่แพทสองแพทครบรอบหนึ่งปีใช่ไหมเกมนี้จะหนึ่งปีหรอเร็วไหมก็ไม่นะ <laughs> ก็ก็ก็หนึ่งปีแต่ช้าไหมก็ก็ก็รู้สึกว่าช้ามันก็ไม่ก็เวลาหนึ่งปีเทียบกับอะไร
The stars rest in silence,
ยำยำ
awaiting their fated journey.
อ่ะเดี๋ยวนี้มาทำอะไรมาเล่นเนื้อเรื่องคันทาเรล่าใช่ไหมอันไหนอันนี้ปะ A Fleeting Night Dreams แล้วแปล quest นี้ว่าอะไรความฝันในคืนอันเลือนลางไม่ใช่ <laughs> ไปแล้วก็ลืมเองเฉย ไม่ได้เขียนชื่อ quest แปลไว้ด้วย <laughs> A Fleeting Night Dreams Fleeting Night คือ คืนที่ ผ่านผ่านปะไม่ใช่ แปลว่าอะไรนะ เลือนลางปะ ใช่ไหม Fleeting สักอย่าง เออ เอาเป็นว่าเป็นความฝันที่คืนคืนหนึ่งงาม มันมีคำโปรย quest ใช่ไหมว่า อ่า A mysterious letter sent gently lift a corner of the veil that shrouded the nights gone by. A faint whisper from the depth of the abyss waits for your reply. มันแปลว่าข้อว่าจดหมายลึกลับค่อยแง้มม่านหมอกของคืนวันในอดีต เสียงกระซิบแผ่วเบาจากห้วงลึกของหุบเหวกำลังรอคำตอบ จากคุณอยู่ นี่ไง อือฮึ อือฮึ เอาเลยมะ อะไรก็ได้ ยังไม่ได้เล่นเลยว่ามันมี exploration quest ที่มันค้างไว้นี่หว่างั้นส่งมาน่าอาจจะเกี่ยวหรืออาจจะไม่เกี่ยวแต่อยากแวะไปดูก่อน ขอทำ exploration quest นี้ก่อนได้ไหม ขอทำนี้ก่อน แล้วค่อยไป เมื่อเช้าฝนยังตกเลยตกแดดตกไปมาแดดร้อนเหมือนเดิม อะถูก แต่ก็ดี ผ้าห่มที่ตากไว้จะได้แห้ง นะเพิ่งซักผ้าห่มไป วันจันทร์ที่ได้หยุดเหมาะแก่การ ซักผ้า ที่ห้องเหลือเกิน แต่แป๊บนึงอยาก
Understood.
เราควรจะอัพคันเจล่าเอาไว้
I am here to serve your will.
เล่นเนื้อเรื่องไหม
<laughs> The tides have whispered of your arrival.
มันไปเก็บที่ไหนเฮ้ยใกล้ๆนี่ แถวนี้เลยอย่างเยอะด้วย อ่ะ เดี๋ยวไปเจอคันชาเลล่าก่อนแล้วกัน นี่ เล่น exploration แล้วก็มาเจอตรงนี้ เดี๋ยวว่าเธอตัวสูงไม่เท่ากันเหรอ นางนั่นใส่ส้นสูง สูงกว่าฉันค่ะ อ๋อ what Shorekeeper ดูตัวเล็กไปเลย
Shall we take a walk?
เฮ้ย ไปเดินเล่นกันไหม เอ็น พี ซี โอ้ ไม่ตัวเท่ากัน <laughs> หรือ Shorekeeper ตัวเล็กกว่าจริง สูงแบบ เพิ่งเพิ่งรู้เพิ่งรู้นี่แหละ ว่านางตัวสูงขนาด ไม่ต่างกันมากค่ะแต่ว่า เขาสูงกว่าจริง <laughs> หรือเปล่าใช่ไหมผมไม่ได้คิดเองใช่ไหม สูงกว่าประมาณ ห้า เซนไหม Search the light spark at night ก็อ่ะให้ทำอะไรอะ ต้องรอกลางคืนเหรอ วันนี้ Exploration Quest เราจะไม่ได้แปลอะไรบ้างคุณ โอเครู้ว่ามันเกี่ยวอะไรกันทำไมถึงมีน้ำมีอยู่ตรงนี้ ดูนั่นสิทำไมคะได้ถึงมายืนอยู่ตรงนี้ อ๋อ เจอได้ตอนกลางคืนจริงไหมแล้วทำไมมีเสียงระเบิดดังปุ้งตะกี้ทุกคนไม่ต้องตกใจ ขวดลิปตันวัดเอง มันเพิ่งหยิบมันมา <laughs> ออกจากตู้เย็น ทำอะไรอยู่นี่ ต้องรอกลางคืนจริงเลย อ่าเธอมาทำอะไรที่นี่คันทันเลยล่ะ อ่า my eyes does not deceive <laughs> ถ้าดวงตาฉันไม่ได้หลอกฉันแล้วก็ as you may recall ถ้าเองจำได้ over the course of the facility เอ่อตึ๊ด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  an attempt to resonate อือฮึพูดถึงตอนบททดสอบของตระกูลฟิซาเลียที่ ให้ Resonator สาว มาทำการสั่น ประสานกับดาบ เอ่อเราอ่านว่าไงตอนนั้น เทอร์วีนใช่ไหม ดาบเทอร์วีน ในขณะที่ overclock ซึ่ง อ๋อ ใช่ใช่ quest นี้มันเป็น quest ที่ อ่า เราไปเจอกับ อ่า เอ็กโคข้างหลังใช่ไหมบอกว่า มันเหมือนเป็นตัว ระบบ ป้องกันสักอย่างไม่ให้ ไอ้นี่ ไม่ให้ อ่า มันเป็นระบบ ไม่ใช่ป้องกันอีกแล้วเลย เหมือน เอาไว้ตรวจจับ ท่าน Sentinel เหรอที่เข้ามา เออ สักอย่าง แต่ มีการพูดถึงระบบ อ่า เรื่องดาบเทวินว่ามันมีฟังก์ชันรักษาความปลอดภัยไม่ให้ผู้ที่ทำการทดสอบ ตาย แต่ว่า ก็มีคน <laughs> ยังมีคนตายอยู่แต่ว่ามันจำนวนมันน้อยมากๆ เพราะว่า ทุกคนต้อง overclocking แต่ว่ามันมีระบบ system ป้องกันให้ ตัว Resonator ตาย ก็คือช่วยมีระบบช่วยอยู่ทำให้จำนวนผู้เสียชีวิตไม่ได้เยอะมาก อืม To minimize the loss of life, Imperator exert their best effort to divide the energy generated from overclocking นี่ไง เป็นระบบตัวเนี้ย เพื่อลดการสูญเสียของ เอ่อผู้เข้ามาทดสอบ อืม ก็เป็นระบบที่เซเนลทิ้งไว้เอาไว้ให้เผื่อจะมีใครสักคนมาช่วย Imperator ได้ ตื้อดึง The overclocking The overclock energy would eventually take the form memory อ่าใช่ เพราะความทรงจำอ่าใช่ ตอนที่สั่นพ้อง อ่า มันจะมีพลังงานกลั่นออกมาด้วยแล้วมันก็ถูกส่งมารวมกัน แล้วก็มีความทรงจำทุกอย่างของคนที่เคยทำการทดสอบมารวมตัวกันที่นี่ใช่ปะแล้วก็เลยเกิดเป็นเอ็กโคเป็นเศษเสี้ยว แล้วก็เป็นตัวอัศวินที่เราสู้กันข้างหลังใช่ไหมถ้าถ้าถ้าจำไม่ผิดนะเราเล่นมาหลายวันแล้วแล้วก็ทิ้งไว้ตรงนี้พอกลับมาจะมาเล่นบน stream แล้วก็ว่างมาไหร่แต่หน้า <laughs> อ่า เมื่อเดี๋ยวนี้ฉันสัมผัสได้ถึงความถี่จากในหอคอยก็เลยมาทำการสำรวจดู ปรากฏว่าเป็นนายที่เป็นผู้ปลดปล่อย เด็กๆที่ถูกกักขัง จากอ่าอะไรจากโรงศพนี่บ้าง <laughs> เจชิดเอานมทิ่มตามสถินะ <laughs> อันนี้ก็คุณเมเจียไม่ได้ ไม่ได้ดิ เดี๋ยวแพทหน้าเจอซานี้เข้าไปอีก โอ้โห คนนั้นแบบยิ่งกว่าอะไรก็ไม่รู้ กระดุมจะกระเด็นโดนหน้าเลย เธอกำลังจะพูด เธอกำลังจะบอกว่าเธอไม่ที่เพื่อรวบรวมพลังของท่าน Imperator ที่ถูกแยกออกตอนเขาทำ Second Awakening ใช่ปะพอพูดถึงเรื่องนี้ if you manage to recover ถ้าเกิดเธอได้เอาพลังส่วนนั้นกลับคืนมาได้ นั่นแปลว่าเธอจะกลับไปเป็นอ่าสตรีศักดิ์สิทธิ์ได้ครั้งหรือเปล่า ก็ตามที่ในเรื่องที่นางบอกใช่ไหมว่านางเสียตัดสินใจคืนพลังที่ได้จากการเป็น Resonator ของ Imperator คืนให้กับตัว Imperator เองเพื่อให้มีอีกฮึดหนึ่งขึ้นมาสู้กับเทโนเดียน แต่ก็นั่นแหละมาแลกกับการที่คานเทราเสียพลังส่วนหนึ่งไปด้วย ตามทฤษฎีก็ใช่แต่ว่า <laughs> ถ้าตามหลักการก็ใช่ฉันจะกลับไปเป็นสตรีศักดิ์สิทธิ์แต่ว่านั่นไม่ใช่เหตุผลที่ฉันมาที่นี่ในครั้งนี้ <laughs> สนีมาให้ที่หนังอีกดีครับอินเดียวันดีครับ Energy from my second awakening is but one of many mixed in the fragment อ่าพลังจากการ second awakening อ่าจากการ second awakening ของฉันอ่าไม่ใช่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 พลังเพียงหนึ่งเดียว แต่มันถูกผสมผสมไปกับพวกเศษความเศษพลังพวกนั้นด้วย There also frequency that belong to the daughter of อ่าก็ใช่ก็คือมาพลังของตัวเองคืนนี่ก็จริงแต่ว่าพลังคนนั้นไม่ใช่ของคานเทล่าคนเดียวมันรวมพลังของสาวๆ ลูกหลานตระกูลพิเซเลียคนอื่นไว้ด้วยเรียบร้อยแล้ว ซึ่งพลังนี้ไม่ใช่ของฉันเพียงแต่เพียงผู้เดียวอ่ อ แล้วก็ยิ่งไม่ต้องพูดถึงตอนที่ฉันตัดสินใจปฏิเสธ โชคชะตา <laughs> นั่นเลยแล้วด้วย We deserve the freedom to shape our destiny เพราะเราควรจะได้รับอิสรภาพเพื่อกำหนดชะตากรรมของตัวเอง ลูกหลานของชาวพิสเดีย ก็ไม่มีข้อยกเว้นเช่นกัน รู้สึกเธอมาเอาอะไร มาดูว่าใครทำอะไร <laughs> ตรงนั้นมีประกาย มีแสงประกายด้วย ไปไปไป <laughs> ไปสวัสดีเหมือนกัน รู้ขอไว้เล่น exploration quest ตรงนี้ก่อนนะรู้สึกว่ามันอาจจะมี lore เกี่ยวกับ Cantera นิดนึง ก่อนที่เราจะเข้า quest หลัก เน็ตผมกากหรือไงทำไมจอดำครับ มามันดำเหรอ ทุกคนจอดำไปตอนนี้ เวอร์ชันธรรมดาไม่เปียกนะ สวัสดีครับคุณดีเทอร์มินอล ทุกคนทุกคนทุกอย่างใน stream ปกติไหมเสียงออกปกติปะคือจริงๆ ตอนนี้ quest ยังไม่มีเสียงภาพเพราะมันเป็น exploration quest แล้ว stream ปกติไหม อีนี่มันรู้สึก stream มันปกตินะ เดี๋ยวนะเช็คทาง Twitch ก่อน เอ้า เออ ดำสนิทเลย แล้วทำไม Twitch หลุดแล้ว ทำไมทำไม Twitch หลุดแป๊บนึงนะ ฝั่ง YouTube ยังอยู่ปะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมดูให้แป๊บนึง โอเค YouTube YouTube ยังอยู่ แต่เดี๋ยวนะ Twitch Twitch ยังอยู่ไหม Twitch ตุยไปแล้ว ปกติหนึ่งโอเค YouTube ปกติ แต่ของ Twitch ดำไปเลยแบบ ใช่ใช่มันกำลังดูฝั่ง Twitch อยู่มัน มันขึ้นเป็นลงนัดไลฟ์แต่ว่ามันออฟไลน์ เดี๋ยว เดี๋ยว <laughs> what the hello เราจะได้ไลฟ์ฝั่ง Twitch ไหมเนี่ย ไม่เคยเป็นแบบนี้ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เกิดอะไรขึ้นกับ stream Why แป๊บหนึ่งเด้อ แปลกๆอ่ะ ขอผมเช็คแป๊บนึง เอ้าทำไมมันขึ้นว่าไม่ไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะลุงนัทควรจะทำไง แล้วควรจะ รีแต่ว่า restart restream ไปแล้ว รอบหนึ่งนะ สวัสดีครับสวัสดีครับ เออขอผมเช็ค stream ฝั่ง Twitch แป๊บหนึ่งนะครับ อ่า เดี๋ยวนะ <laughs> ดีนะยังไม่เริ่ม quest แต่ว่า เริ่ม exploration quest ไปนิดนึง ได้ยินเสียงแต่จอดำ ได้ยินเสียงแต่จอดำเหรอ เออ อันนี้แปลก อันนี้แปลก อันนี้แปลกจริง คือเราดูในมือถือให้ดูในดูในคอมตอนเนี้ย คือไม่เห็นตัวเองขึ้น stream เลย คือตอนนี้เราดูในคอมตัวเองอะดูดูน่าจะมันไม่ขึ้น ว่า <laughs> live stream อยู่ มันขึ้นมันขึ้นสีแดงนะแต่ว่ามันขึ้นว่านัดออฟไลน์ แล้วดูไลฟ์ตัวเองไม่ได้วัด ไอโย เออว่ะในมือถือมันจอดำจริงด้วยเดี๋ยวนะ เกิดอะไรขึ้นวะ ก็ไม่ได้ตั้งอะไร ปิดผิดปกติไปจาก วันก่อนนี่ อืม เดี๋ยวนะ ด็อก นี่เป็นที่ดี stream ปะเนี่ย แล้ว <laughs> แล้วแล้วในคอมอ่ะคือในคอมอ่ะขึ้นว่าลุงนัทออฟไลน์เว้ยแต่ว่าลุงนัทเป็นสีแดง แต่ว่าในมือถือคือนัทสีดำ แต่ <laughs> ทุกคนได้ยินเสียงวันนี้คิริวเขา จี จี easy เลยพี่ แล้วไม่ได้มาเปิดพอดแคสต์จะบ้าเหรอแป๊บนึงนะทำยิโล แต่ใน YouTube ปกตินะเช็คใน YouTube แล้ว YouTube ปกติเดี๋ยวเราสักรอแป๊บหนึ่งนะคนขอนัด อ่าทำการ investigate ความพิศวงนี้ก่อน มันแปลกมาก คือมันเป็น setting เดิมที่เราใช้ stream วันทันเมื่อไม่กี่วันก่อน แบบได้เลย แค่เพิ่มเสียง ให้ดังขึ้น <laughs> ต้องของก่อน